Gotta go fast. Gotta go faster, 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 faster. Moving at speed of sound. They try quickest hedgehog around. Got ourselves a situation, stuck in a new location without any explanation. No time for relaxation.
สวัสดีครับเดี๋ยวสู่การ STH TV เป็นคนที่มาเล่นเกม Outlast Part สองนะครับเนี่ยมาต่อกันเลยนะ เอาแบบ continue นะ รันๆกันต่อเลยฮอช อ่ะ แต่เขาจะแล้วผมอี ทำคำไอหลวงพ่อหรืออะไรใครไม่รู้อ่ะคล้ายคล้ายหลวงพ่อครับเขาไปปิด วงจรนะครับวงจรไฟอ่ะเออ แล้วเขาก็แบบ เราก็ต้องแบบไปไปไปเปิดไฟต่อนะเนื่องจาก เราต้อง ใช้ ไอ ระบบ security room เนื่องจากมันไม่มีไฟเราก็ต้องไปเปิดอันนั้นนะ แต่ข้างหน้าจะมีอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ต้องมาดูกัน ทูแก๊สอ่ะได้ไปเขาให้เปิดไปเปิดแก๊สสักอย่าง ล็อก ล็อก ปิดประตู เฮ้ยแบตเตอรี่แบตเตอรี่แบตเตอรี่นี่ เอาแก๊ส ปึ๊บ โอ้ไปดูข้างนอกต่อแล้วครอช เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวใครมาทุบประตูวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใครทุบประตูวะปิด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  ปิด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 อยู่ไหนที่ซ่อนที่ซ่อนที่ซ่อน ที่ซ่อนที่ซ่อนที่ซ่อน ซ่อนที่ซ่อนที่ซ่อนดู ที่ซ่อน เฮ้ยเฮ้ยมันดูประตูมาแล้วไม่ ไม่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  เฮ้ยอย่าหาเจอเลยเฮ้ย เช็ดเลยเนี่ย อุ้ย เออไปจะโพสต์มาเหอะ กากเวย เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งนะเฮ้ย เฮ้ยมันเจอแล้ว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 ซ่อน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  มันเจอ มันเจอมันเจอโอ้ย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  ขึ้นดิ ซ่อนก่อนซ่อนก่อน เฮ็ด ซ่อนในก็ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ โอ้ย จะมาทำไมวะ โอ้ ย อ้าย โอ้โห ไปยังวะ มันมาปะวะ มือเริ่มสั่นคลัช เดี๋ยวสปอนได้คลัชต้องการทีมงานมารับตรวจนะคลัช เปิดได้หนึ่งอันนะคลัชแต่ว่า มันมาแล้ว มันมาใช่ไหม แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ เฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย แอร์คอนมันมาแล้ว เฮ้ย เสียงฝีเท้า เฮ้ยมาแล้วเว้ย ใจเย็นโยมใจเย็นโยมใจเย็น โอ้ยน้ำหมด ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นโยมเลยโหลดก่อนนะโยม โยมใจเย็นนะโยมเออ ไปยังวะ โยม โยมมาแล้วโยมมันมาแล้วโยมมันมาแล้วโยมมันมาแล้วโยม อาตมาว่ามันมาแล้วโยมเอ้ยมันมาแล้ว จะมาทำไมนี้ โหยไปไกลๆได้ไหม โอ้ย ไปได้ไหมเนี่ยตามมันสายตาดีจัง just ghost เออเป็นผีเว้ยผีมันเปิดประตูใช้เองหนู ไปได้ยังนะ ไปยัง ไปยัง ไปนะ ไปนะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไปตรงไหนต่อวะ ไม่เปิด เฮ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วชิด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  เออมันจะปิดพี่เลยโอ้โห อะไรวะต้องเปิดอะไรอีกอย่างวะ ไปยังวะ ไปยังวะ ไปยังอะ น้ำอะไรต้องสัมผัสเสียงน้ำได้อะ ไปแล้วเนาะ โยมไปแล้วเนาะ โยมไปแล้วนะ ไปดีมาดีนะ มันมาแล้ว โอ้มันดีจังวะ โอ้มันดีจังวะ เฮ้ยมันมาแล้ว อี เฮ้ยโอ้หัว เออ ไปไหนก็ไปเออ รู้สึกต้องไปสับสวิตช์อะไรอีกสักอย่างวะ เฮ้ยไปแล้วนะโยม ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ใจเย็นนะโยม อ่ะไปเลยนะไปเลยไปเลยอ่ะต่อต่อต่อนะแม่มันเรียกไว้เฉย เฮ้ย ไปแล้วนะโยมไปนะไปนะครับอ่ะ ตรงนั้นว่า โล เริ่มไม่อยากเล่นแล้วดิไม่น่าเลย เอาไปแล้วนะอาตมา มาต่อกันเลยนะครับ เออ เออ ต้องไปเปิดอะไรอีกวะตรงนั้นหรือเปล่าเฮ้ย ตรงนั้นแน่นอนเลย เดี๋ยวไปไปไป ต้องเปิดอะไรอีกวะ อาตมาว่าตอนนี้มันไม่ปลอดภัยนะโค้ช อาตมาว่า นี่ปะวะ เปิดไปแล้วต้องไปทางนู้นจริงๆด้วย ไปยังวะ ออกมาดินี่ไม่ตรงนั้นหรอก แต่มาว่าตอนนี้ เราสัมผัสพลังงานอะไรบางอย่างนะฟลช อาตมาว่าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมาทำไม โยมเอาหัวอีกเมสับผม ไม่มีอะไรหรอกโอ้โห ไม่มีอะไรหรอกไปเถอะ ไป ไป ออกไป ไม่มีอะไรหรอก เออขนาดไฟยังมองไม่เห็นเลย ไอ้บ้าเอ้ย ไปดีนะ ดีมาดีนะ ไปละเราไปด้วย เราต้องไป ไปนู่นแล้ว อุ้ยได้ยินวะ ได้ยินวะ เฮ้ยมันได้ยินมันได้ยิน มันได้ยิน มันได้ยินเหรอวะเสียงจัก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 อะไรวะ เฮ้ยที่จะหมด มาปะวะ มันมาหรือคิดไปเองวะ คิดไปเองนะมั้ง อุ้ย เฮ้ยมันมาจริงด้วย โอ้โห โคตรโง่อ่ะดูดิ เอ้ยทำอะไรวะ โง่เบย โง่เลย โง่เลยโง่เลย โง่เลย กากเบยไงแบตเตอรี่จะหมดแล้วเนี่ย ไปไหนต่อดีวะเนี่ย มันต้องไปส่งสวิตช์อะไรอีกอะ แบตเตอรี่ มันสับอะไรอีกวะ มันสับอะไรอีกวะตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงนี้ปะวะ ล็อก อะไรวะ ไปไหนต่ออ่ะ ต้องไปสับอะไรอีกอะ สับหมู เหรอไม่ใช่ สับอะไรอีกอะ จังไร เฮ้ย เฮ้ยนี่แน่นอนเลยนี่เจอแล้วเว้ย เออสับเรียบร้อย นี่เราจะเปิดได้ใช่ไหม เราจะเปิดได้แล้วแหละ เจอแล้วเจอแล้วไปแล้ว เฮ้ย อย่ามานะโยม เออมันมาแล้ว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  no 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 เปิดประตูที่แอบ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 ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ บักเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นก่อน หายใจเข้า ใจเย็นนะโยม ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆเออ ใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็น จะไปเสร็จเรียบร้อยว่าแล้วมันต้องมา ต้องไม่ได้เสียงเกร่งแน่นอนเลยนะว่าแล้ว อาจจะไปแล้วมั้ง ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ จะผ่านไปแล้วเนี่ยเกมเนี้ยเล่นจะเกินไหมเนี่ย อาจจะไม่อืม เอ้ย มันจะถึงมันถึงจบตอนจบไหมนะแค่ตรงนี้ก็จะตายอยู่แล้วเนี่ย มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาทำไมมาทำไมอีกแล้วเออโหเอ้ยกูว่ามันไปแล้วนะ เออ ว่าไปอะนะ ว่าไปอะนะ มันจะมาอีกโอ้ย ไอ้ stupid series อะไรไม่รู้ <coughs> ไอ้ฟูเลดเอ้ยไปนึงไปนึงครับต่อต่อต่อ ใจเย็นโยมใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็น หายใจเข้าหายใจออก อ่า สถานการณ์นี้ต้องหายใจเข้าหายใจออกเว้ย อืมรู้สึกตอนสิบโมงมีนัดนะครับมีนัดต้องไปได้เคาน์เตอร์นะฮวช ตายแล้วแล้วนะ ขอผ่านตรงนี้ไปได้ก่อนนะฮวช ไอ้เอ้ยขอผ่านไปเออ จะรีบไปแคสอย่างอื่นแล้ว เดี๋ยวมานะโยม มันได้ยินเหรอ ได้ยินเสียงหรือว่าอะไรวะมันเสียงบอก อ๋อวะ ว่ามันได้ยินเสียงว่ะ ไปยาง ไปยาง ไปยางเฮ้ยมาเยอะ มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว จะมาทำไม ไอ้ป้าไปดีๆไหมเนี่ย เฮ้ยไปดีๆดิอยากไปแล้ว เออ ใจเย็นๆโยมใจเย็นใจเย็น มาอีกแล้วจะมาจะไปวะ มากี่รอบเนี่ย อะ จะไม่เป็นไทยแล้วมึงยังจะมาอีก จะโกดก็ไปดี โอ้โห งั้นเราก็ต้องขอจบไปตรงนี้กันแล้วครับเนื่องจากมันไปไม่ได้นะไปก็โดนดักดักอยู่ดีอ่ะอ่านะครับงั้นก็ขอ ลาไปก่อนนะเนื่องจากมันหาทางไม่ได้เดี๋ยวผมหาทางอื่นเล่นนะอ่านี่ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Go faster, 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 faster. Sonic, Sonic, gotta go faster, gotta go faster, gotta go faster, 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 Sonic X.